เอาละสวัสดีครับสวัสดีคนดูทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ เอาละคลิปนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราจะได้ดูนะครับท่านผู้ชมว่า บุ้งกีตัวนี้มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับท่านผู้ชมครับนะจากวันที่แล้วเราได้ย้ายมานะครับท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราดูกันดีกว่านะครับ บุ้งกีตัวนี้มันมีความพิเศษอยู่ อ๋อก็นิดนิดนิดนึงเนาะนิดนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะ คือประเด็นเลยคือเราเราซื้อที่ตรงท่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเอ่อซื้อในเมื่อซื้อที่ตรงท่อไม่ได้เราจะไม่สามารถที่จะทำอะไรตรงท่อได้เลยครับท่านผู้ชมครับเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับผม ก็เราก็ซื้อพื้นที่ข้างๆไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ลาก่อนโอ้โหบนที่ตรงนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้หรอกไอ้บนที่ไอ้โล่งๆเนี่ยอ๋อ น่าเสียดายจริงเว้ยน่าเสียดายแต่ว่าเราสามารถที่จะทำฝั่งนี้ได้นะทุกคนครับ อ่าเราสามารถที่จะทำฝั่งนี้ได้แล้วกันนะครับนี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำฝั่งนี้แทนแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไป clearing ตรงบริเวณนั้นออกก่อนนะครับว่ามันจะ clearing ได้เปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า option ใน บุ้งกีตัวนี้มันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือบุ้งกีตัวนี้นะครับก็ผมบอกเลยตรงๆนะว่า มันสามารถที่จะขูดหญ้าได้นะครับท่านผู้ชมครับไป เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ขออนุญาตเดินนะ ผมขออนุญาตเดินนะผมขออนุญาตเดินนะครับผม โอ้ยรถเราจะสมจริงเลยนะครับท่านผู้ชม พื้นที่บริเวณแถวนี้เราสามารถที่จะ เอ่อ ขูดได้นะเพราะฉะนั้นเราก็จะลองไปขูดดูนะครับ อย่ามาชนผมนะอย่ามาชนผม ไปครับคุณตำรวจ คุณตำรวจหัวขวด <laughs> อู้เหยียบอู้เหยียบพื้นเขาอย่างนี้นี่เจอดราม่าเลยครับท่านชีวิตจริงอะ เจอดราม่าเจอด่านะครับ เออแต่ในเกมครับเราสามารถทำอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมครับอย่าลืมว่าในเกมเราอยากจะทำอะไรก็ได้เราอยากจะเดินไปต่อยคนหรือจะฆ่าคนก็ได้นะครับผมแต่ว่าในชีวิตจริงอย่าทำนะครับท่านผู้ชมครับ ในเกมนี่เราเหยียบไปเถอะนะแต่ในชีวิตจริงนี่เหยียบไม่ได้นะครับ ถ้าเหยียบนี่ต้องเหยียบฝั่งเดียวหรือถ้าจะเหยียบจริงๆต้องมีพื้นที่รองนะต้องมีผ้ารองนะครับ ไหนดูดิว่ามันจะ สามารถทำได้จริงๆหรือเปล่านะครับผม โอ้โหแม่งขับโคตรยากเลย อาจารย์อาจารย์ ขับยากจริงว่ะ มันต้องกดตัวอะไรตัว บี ก่อนเหรอ ตัว บี ก่อนใช่ปะ อ่านี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันสามารถที่จะ พิเศษมากครับมันสามารถที่จะถางหญ้าได้นะทุกคน เห็นไหม เห็นไหม <laughs> เออเขาได้เยี่ยดีเลยเนี่ย สามารถที่จะถางหญ้าได้แต่รถแมคโครนี่ผมบอกตรงขับยากมากๆผมยอมเลย แม่งขับอย่างยากเลย เราไปถางป่าให้ให้ใครดีวะ เออมาถางป่าให้เจ๊ดีกว่าว่าหลังบ้านนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ เออนี่นี่นี่เดี๋ยวเดิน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 เข้ามาตรงนี้ ถางป่าให้เจ๊ดีกว่าเว้ยเออ เนี่ยครับมันคือบุ้งกีที่ วิเศษวิโสมากท่านผู้ชมนะ คือค่อนข้างที่จะ เอ้ยไม่ใช่ผมค่อนข้างที่ชอบเลยนะครับบุ้งกีตัวนี้นะครับแต่ว่ารถ คือรถขุดมันขับยากมากๆครับ รถขุดมันขับยากจัดๆเลยอ่ะ นี่ไหมไหม ตรงนี้เรายังไม่ซื้อที่เหรอ เดี๋ยวกันนะขออนุญาตนะขออนุญาตดูนะ อ้าวใช่เลย เรายังไม่ได้ซื้อที่มันเลยเราต้องซื้อที่เกินนี่ครับผม ซึ่งตรงนี้มันซื้อที่ไม่ได้เฮ้ยซื้อได้นี่มา นี่เห็นไหมเราสามารถขูดได้นะที่อม แต่ผมบอกตามตรงนะครับ รถขุดแม่มึงจะเลี้ยงบุกกี่ให้ผมทำไมเนี่ย มันปิด option ที่จะสามารถเลี้ยงบุกกี่ให้เราได้ปะ ปิดไอ option เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวกันนะท่านผู้ชมผมดูก่อนนะว่า มันสามารถที่จะ เออใส่เจ้าจิ้งจกได้หรือเปล่านะครับถ้าใส่เจ้าจิ้งจกได้เดี๋ยวผมเอาเลยนะ ไม่ยากจริงว่ะมันมันขับยากจริงครับรถคันนี้คือถ้า ลองขับจะรู้เลยครับว่ามันขับยากมากๆครับผม โอ้เหนื่อยเหนื่อยเนี่ยแป๊บนึงอ่ะผมซื้อแล้วเดี๋ยวดูกันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมซื้อแล้ว ผมซื้อรถเจ้าจิ้งจกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า มัน มันจะ สามารถต่อจากเจ้าจิ้งจกได้เพราะว่าเจ้าจิ้งจกอะมันขับดี โอ้ยเหี้ยต่อไม่ได้ว่ะ ต่อไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม <laughs> ต่อไม่ได้ ผมก็ต้องขับคันนี้สินะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำงานกันดีกว่า อ่ะ นี่ครับเราคือความพิเศษของเขานี่คือ สามารถที่จะ ทำการ เนี่ยครับ มันมันขูดหญ้าได้อะท่านผู้ชมผมชอบมากเลยอะ เฮ้ยกากามึงโผล่มาได้ไงวะเนี่ย กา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 อ่านี่เห็นไหม โคตรดีเอาละขับมุมมองนี้อาจจะง่ายหน่อยนะ จืบอ่า เปิดไฟหน่อย นี่เป็นไงเป็นไงท่านผู้ชมถือว่าสุดยอดมากเลยนะถามว่าขุดทุกที่ได้ไหมขุดได้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจัดให้ดู ขุดทุกที่ก็ได้ถางหญ้าก็ได้นี่คือบุ้งกีของเป็นบุ้งกีของรถขุดรุ่นใหม่นะครับเอาเว้ย เป็นบุ้งกีของรถขุดรุ่นใหม่นะครับ ก็คือ ผมคิดว่ารุ่นหลังๆเนี่ยน่าจะมีแบบนี้กันหมดแน่นอนเลย นะครับผม เดี๋ยวเราไปตีป่าดูตีป่าก็ได้นะรถคันนี้ เออเฮ้ยตีป่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ มา งานตีป่าอะไรเงี้ยเอ้ย สมจริงจัดโอ้แต่ขึ้นเนินโอ้โหขึ้นเนินไม่ไหว เนี่ยเห็นไหมตีป่าได้แบบ สะอาดหมดจดเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าแม่งโคตรแบบน่ากลัวจัดดูดิ อืม โอ้โห น่ากลัวจัด เออ มันอ้าปากนะ ก็ก็กลัว ก็ก็กลัว อ้าปากอย่างนะอ่า นี่ครับผมเฮ้ยปากน้องนี่มีมีมีแบงค์ร้อยติดด้วยนะเนี่ย เออหรือไอ้แดงแดงอ่ะสีแดงแดงอ่ะมีแบงค์ร้อยติดด้วยนะเนี่ย ล้างออกได้นะ เออเฮ้ยผมจะขึ้นไปคือเฮ้ยอ๋อนี่ไงทางขึ้นอ่า ก็คือเดี๋ยวตีป่าเนี่ยตีมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเอาต้นไม้นี้ออกด้วยนะครับผมไป ตอนแรกว่าจะไปตีตรงท่อโอ้โหแม่ง เข้าไปได้เอ้ยทำงานไม่ได้ครับ นี่ท่านผู้ชมนี่เลยสุดยอดมากเลยครับ ความพิเศษของบุ้งกีรุ่นใหม่ครับท่านผู้ชม มันมันมันวิเศษอย่างนี้นี่เองครับ สวยงามมากครับแล้วก็ สามารถที่จะตีป่าได้ด้วยนะครับป่ะตีป่าแล้วไม่ใช่ตีปากตีปากอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องนะ <laughs> ตีปากอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า จืบอ่านี่นะ ยอดมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ขุดทุกที่ได้นะครับเดี๋ยวผมขุดให้ดูตรงนี้มันเป็นเนินใช่ไหมอ่าตรงนี้อย่างอย่างตรงนี้เป็นเนินใช่ไหมเดี๋ยวเราปรับนะครับผมปึ๊บปึ๊บ อ่ากดตัว ยู อ่าเห็นไหม กดตัว วาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับให้มันเป็นดินก่อนนะท่านผู้ชม อ๋อเดี๋ยวมันจะขุดเป็นหินนะครับ ดินนะครับอ่าเลือกไปเรื่อยๆนะครับหาคำว่าดินนะครับ อ่าเจอละโอเคหาคำว่าดินนะครับแล้วก็ตักได้เลย นี่นะ ปึ๊บเทไปไหนอ่ะเทไปนี่อ่ะ นี่เป็นไงโอ้ย นี่คืออุ้ยรถมันเร็วจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันเร็วเกินวะ ถือว่าเป็นบุกี้รุ่นใหม่ที่สุดยอดมากเลยนะครับเจ้ายมครับ เอาร้อยหนึ่งความเร็ว นะตรงนี้มันสูงไปใช่ไหมเราก็สามารถปรับได้นะครับผม อ่า เรากดตัว บี มันก็จะหยุดให้นะครับ มันก็จะขุดอย่างเดียว โอ้ย แต่ว่ารถขุดมันขับค่อนข้างที่จะยากนะท่านผู้ชมก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ณปัจจุบันนะครับมันต่อได้แค่ รถขุดไม้อย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะมันต่อได้แค่อย่างนี้อย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นรถขุดอันเนี้ยมันขับค่อนข้างที่จะเอ้ยกระตุกกระตุก ขับค่อนข้างที่จะ ยาก พอสมควรนะครับผม นะ เอาเฮ้ยทำไมหมุนมุมกล้องไม่ได้อ่ะ นี่ เป็นไงค่อนข้างที่จะดีนะบุกี้ใหม่ เนาะบุกี้ตัวใหม่นี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ อุ้ยแต่สายไฟว่ะเรามีสายไฟว่ะ ผมมีเรามีสายไฟว่ะน่ากลัวว่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนตัวเองเนี่ยที่สำคัญอ่ะจะโดนตัวเองได้นะครับ นี่เห็นไหม ทำไมรถไม่ทำไมรถไม่เร่งเครื่องวะ เออมันก็เร่งอยู่นี่วะ <laughs> ไม่เร่งตรงไหนวะ เออ รถคันนี้มันดีมากครับค้ำบิดก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ตีป่าก่อนตีป่าก่อนการตีป่าก็ต้องมี ต้นไม้นะครับทุกคน ด้วยยังไม่ต้องตีวะ อันนี้เขาจะทำเป็นทางแบบเข้านงเข้านาอะไรเงี้ยเอออุ้ยสวัสดีครับน้องวัว ชิดแค่โอ้โหตีปงตีป่าได้สบายเลยนะเนี่ยแหว โอ้ นี่ครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะอ่ะ โอ้โหนี่ผมพูดคำว่าดีกี่รอบวะเนี่ย มันดีจริงๆอ่ะก็มันดีอ่ะ ก็เป็นมันเป็นบุกี้ที่ดีเลยอ่ะ เออเห็นไหมสามารถขูดได้นะครับเห็นไหม ขูดหญ้าก็ได้นะครับ เราคิดว่ามันมันไม่รกใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ วางหญ้าเพิ่มได้อีกนะครับในสำหรับแมปนี้นะท่านผู้ชม เห็นไหม ปึ๊บเราสามารถวางหญ้าเพิ่มได้อีกใช่ไหมเห็นไหม เราวางเพิ่มได้นะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็วางยงวางหญ้านะครับนะวางหญ้านะไม่ใช่วางยา วางยาอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เห็นไหม ชวบเราก็สามารถที่จะเอาออกได้อุ้ยอุ้ย โอ้ ตัดต้นไม้ก็ได้ว่ะ ชิดเค อ๋อผมลืมไปว่าตัดต้นไม้ได้ โอ้ล้มทับบ้านเขาเลยว่ะ เออมี option ตัดต้นไม้ก็ได้นะท่านผู้ชม โอ้ลืมไปลืมไปตัดต้นไม้ได้ เออว่ะ เดินผิดเดินผิด ลืมไปนะครับเออว่ะ งัดตอน นี่เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่หายเป็นไงท่านผู้ชม นี่คือบุ้งกีใหม่ครับบุ้งกีตัวใหม่มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหม ต้นไม้หายไปกับตาเลยนะ โอ้โห โอ้โห ดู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 ต้นไม้ต้นนี้นะ ไหนจะเอาต้นไหนออกบอกผม จะเอาต้นไหนออก <laughs> บอกผมแค่นั้นแหละ ต้นนี้ใช่ไหมอ่ะ ต้นนี้ใช่ไหมมา บอกผมบอกผมมา นี่ ล้มเด้อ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  บอกผมบอกผม นี่เป็นไงโอ้โหเป็นไง เป็นไงท่านผู้ชม เอ้ย เป็นไง ดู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  อุ้ย นี่นี่เป็นไง โอ้โห เฮ้ยต้นนี้มันกิ่งกิ่งแบบ ต้นนี้มันกิ่งขวางขวางทางระยงระยางว่ะเอาสักหน่อยไหม แต่รถช้านะครับ โอ้ไม่โดนว่ะท่านผู้ชม เออเป็นไง นี่คือบุ้งกีตัวใหม่ครับอุ้ยเอา นี่บุ้งกีใหม่ครับมันดีอย่างนี้นี่เองครับผม นี่ครับ ว่าผมว่าต้นนี้ก็ขวางนะเนี่ย ชืบอืม เออ โคตรดีอ่ะบุ้งกีอ่ะ ความพิเศษของบุ้งกีครับนี่คือบุ้งกีรุ่นใหม่ครับท่านผู้ชม ที่เราจะได้ใช้กันนะครับ บุ้งกีอย่างดีเลยเนี่ย อืม เอ้าเชียร์รถดับ เอาเชียร์รถดับ โอ้ดีไหมท่านผู้ชมค่อนข้างค่อนข้างเยี่ยมดีเลยนะผมว่านะ ดูดูผมจะตัดตรงนี้ให้ดูนะ อุ้ย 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 โอ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ได้ได้ ได้ได้ นี่นี่ขาดหมดได้ ได้ อืม โอ้เดี๋ยวค่อนข้างที่จะดีเลยนะเมื่อกี้อย่างเนี้ย โอ้โหสุดยอดสุดยอดท่านผู้ชมผมชอบอ่ะ ตีปงตีป่านี่สบายนะครับ รถเร็วไปก็ไม่ดีนะรถคันนี้มันขับยากครับค่อนข้างที่จะขับยากเลยยิ่งยิ่งใช้จอยยิ่งแบบ ยิ่งยิ่งแบบใช้จอยเล็กๆเล่นนะโอ้โหไปกันใหญ่เลยขับยากจริงตอนนี้นะ ต้องแบบฝีมือมากๆถึงจะขับแบบได้เซียนๆอ่ะเพราะว่ารถมันเลี้ยงบุกี้อัตโนมัตินะครับ จึ๊บอ่าแล้วก็ ดันไปนะครับ โอ้บุกี้โคตรดีอ่ะ โอ้ไปท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับอู้โดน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 สักเข้ามาไม่ได้ โหสุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม ดูเนี่ยดูฝีมือเราดิ โอ้โห เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับผม นี่ครับดูฝีมือเราดิ บุกขี่ค่อนข้างเยี่ยดีเลยว่ะโอ้โหดูฝีมือเรา โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม ดูอ่ะ บุกี้แล้วบุกี้ทรงสวยด้วยนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะบุกี้อ่ะ สวยด้วยนะครับ ขณะนี้ก็ ต่อได้แค่ รถคันนี้นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นอ่าสามสิบหกตันนั่นแหละต่อได้สองคันนะครับ อ่ารุ่นอื่นยังต่อไม่ได้นะครับโอ้ลุง ซิ่งยังวะ นี่โอ้โหต้นไม้ต้นนี้จะเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยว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 ดูกันอีกทีนะผมสำหรับ part นี้เดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโยมครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับถือว่า เอามารีวิวการใช้งานให้ทุกผู้ชมได้ดูกันนะครับนี่ครับบุงกีดีๆอย่างนี้ครับอนาคตมีแต่แบบนี้แน่นอนครับทุกผู้ชมครับบุงกีนะครับผม เจอกันใหม่ครับ part หน้าครับสวัสดีทุกคนนะครับผมนะ โย้ยไปไหนเนาะเนี่ยขุดดินก็ได้นะครับ ไปใส่นอหัวหน้าเอ้ยไปน้ำแนบยัง ไปหน่อยไปหน่อย ไปด้วยด้วยไปด้วยด้วย เจอกันครับสวัสดีครับ